สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้นะผมก็จะมารีวิว ซีรีส์นักปราชญ์ดาวินชีนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นร่าง hyper นะครับเลเวลสองร้อยสี่สิบ max นะเป็น Ranger สายไหวพริบธาตุน้ำ เดี๋ยวมาดู skill ที่หนึ่งกันนะฮะ ฝีแปรงปลายพู่กัน ว้าวมีสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งพัน ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็ห้ามใช้ทักษะสิบวินาทีครับ แล้วก็มีอัญเชิญศัตรูเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของเราด้วยนะสิบวินาทีครับผม แนวแนว skill แบบว่าก๊อปรัวๆนะ <laughs> มาดู skill ที่สองกันบ้างนะครับ ดวงใจแห่งรัก อันนี้ก็แบบว่าเป็น buff ให้แก่พรรคพวกนะ มีเพิ่มการต้านทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิต ฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ต่อหนึ่งวินาทีเป็นเวลาเจ็ดวิครับ ต้องงี้สิ skill ที่สองนะครับดวงใจแห่งรัก อันนี้ก็เป็น skill buff ให้แก่พรรคพวกนะฮะมีเพิ่มการต้านทักษะหกสิบวินาทีครับ skill ที่สอง skill ที่สองนะครับดวงใจแห่งรัก ก็เป็น skill buff ให้แก่พรรคพวกนะเพิ่มการต้านทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีครับผม แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวินาทีเป็นเวลาเจ็ดวินาทีครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิตนะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวิครับผม มาดูความสามารถกันบ้างนะ ในตาแห่งวิญญาณอันนี้ก็เอาไว้เล่นใน stage จุตินะครับผม แล้วก็ความสามารถที่สองครับ ขัดขวางการได้รับแร่ธาตุไม่มอบแร่ธาตุให้ฝั่งตรงข้ามแม้จะถูกปราบไปแล้วว้าว ถึงดาวินชีตายไปไม่ไม่ชิงแร่ไม่ไม่โดนชิงแร่ไปอ่ะอ่าไม่ให้แร่ครับผมเหนียวเหนียวเหนียวแร่ <laughs> ดาวินชีมันโดดเด่นที่ skill หนึ่งนี่แหละครับผม ก๊อปปี้นะอ่าอัญเชิญฝั่งตรงข้ามอ่ะมาเป็นพรรคพวกของเรานะผม สิบวินาที นานเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวมาดูนี่กันบ้างครับอุปกรณ์เกียร์นะอุปกรณ์เกียร์ที่ผมใส่ให้นะครับผม ดาบคิคุจูมนจินะอันนี้เป็นดาบเจ็ดดาว แล้วก็มีพลังโจมตีรวมนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระยะ เวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ครับ ลบสามสิบ จะโหลดเร็วขึ้นนะอ่าแล้วก็มี อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ก๊อปปี้แบบว่า โดนแน่นอนอ่ะ <laughs> อัญเชิญแบบแม่นๆเลยนะ แล้วก็ option นะครับผมจะเลือกเป็นพลังชีวิตครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์ชิ้นที่สองนะครับเป็นเกียร์ช่องกลางนะ ชุดฮาโลวีนนะอันนี้ มีพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้าน สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแร่นะครับ สามสิบ มันดีที่ลดแร่นี่แหละ <laughs> จะได้ใช้แร่น้อยๆนะ แล้วก็ช่องที่สามนะครับปลอกแขนเดียนเน่ มีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะ บวก สี่สิบสอง ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ ก็เป็นลดแร่แหละลดแร่ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีอัตราการหลบ skill ด้วย ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม option เนี่ยผมใส่ให้ตรงสายนะ เป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับ ใส่ option ลดแร่ไปอีกจะได้ใช้แร่น้อยๆครับผม ใส่เกียร์ประมาณนี้นะสามชิ้นนี้เลย พลังโจมตีตอนนี้นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเลือดสิบแปดล้านครับผม ความเร็วในการโจมตี ปกติครับ ความเร็วการเคลื่อนที่เร็วมากว้าว speed เก้าเลยใช่ไหมเนี่ย มาดูข้างในกันบ้างนะในในรายละเอียด ระยะโจมตีครับสามร้อยสี่สิบดาวินชีก็จะยืนแบบ ค่อนข้างหลังๆนิดนึงนะ เออยืนไกลๆหน่อยอะ แนวหลังสุดปั่นป่วน แล้วก็มี อัตราการใช้ skill เดิมก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ แจ๋วอยู่ฮะ อัตราการหลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านอีกห้าสิบครับ ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่เนี่ย ห้าจุดห้า วิเองนะ เออดาวินชีโหลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยอดครับ แล้วก็ผมจะใส่ดาบคิคุจูมันจิเข้าไปนะจะได้โหลดเร็วๆขึ้นอีกครับ แล้วก็ ค่าแร่ธาตุ ที่ใช้สร้าง Ranger นะครับอ่า แบบเดิมเนี่ยจะใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะผมก็จะใส่เกียร์ลดแร่ไปเยอะเลยอ่ะ เข้าด่านมาน่าจะเหลือน้อยน้อยลงเยอะเลยนะอ่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ผมจะไป test ดาวินชีสักหน่อยที่ stage หลักก่อนนะ stage หลัก stage หลักดาวินชีจะเป็นไง เลือกสักด่านสามร้อยแล้วกัน ตัวก๊อปปี้พังงาด มา ดาวินชีนี่ผมจัดไว้ทีม B นะ ดาวินชีตัวเก่านะครับแต่เก่าเกม นี่มาเลยมาเลยดาวินชีจ๋า วิ่งมาแล้วครับ เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เออเรียกมาเยอะดีกว่า ก๊อปก๊อปมาหน่อยดิดาวินชี นี่ buff ติดแล้วครับ buff buff เป็นโล่นะใช่ปะ โอ้ยโอ้ย buff เหมือนเป็นรูปโล่นะ มันไม่ก๊อปมาวะก๊อปยังเนี่ย นี่นี่ไงครับก๊อปมาแล้วครับผมก๊อปมาแล้ว เออนี่นี่ก๊อปก๊อปมาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ออกหลายๆตัวช่วยกันก๊อปดีนะ อ๋อนี่ครับ เริ่มก๊อปมาแล้วเริ่มก๊อปมาแล้ว <laughs> ก๊อปก๊อปมาหลายตัวแล้วก๊อปมาหลายตัวแล้ว โอ้ยมันยิงมันยิงพวกตัวเองอยู่นะ พอเราก๊อปมานะผม เอาสิเอาสิ เออ <laughs> บัฟบัฟก็ดีนะเนี่ยเนี่ย เออเหมือนเป็นรูปโล่นะ เออแล้วนี่ก็ก๊อปก๊อปไป skill หนึ่งก๊อป skill สอง buff นะครับผม ดาวินชี ด่านปกติก็จะประมาณนี้นะฮะ ก๊อปให้เห็นบ้างเลยเห็นชัดๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ ไปตี พี วี พี กันสักนิดนึงนะ ว่าทีมผมเนี่ยมันจะโหดมากขึ้นเพียงใดนะครับน้องๆเชียร์กันเยอะเลยบอกให้ปั้นตัวนี้ขึ้นมาเล่นนะ ดาวินชีครับนักปราชญ์ดาวินชีผมก็จะใช้เป็นร่าง hyper ไปเลยนะครับ ไฮโปง hyper ไปเลย เท่ดี <laughs> มา ลองดูครับ พี วี พี ตอนนี้มีอยู่แปดคนลุงนะเล่นได้สี่รอบนะครับ รอบแรกจะเป็นยังไง เจอแบบทีมตึงๆเลยว่าเนี่ยเพิ่มแร่สามร้อยเลยนะไอ้สามตัวเลยนะ สุดตึงเปี้ยเลยนะแต่ว่า บวกไปเลยแล้วกันครับ สู้ๆสู้ๆเราวัยรุ่นไม่มีตัวบินนะ บวกเลยแล้วกันไหนลองลอง test ดาวินชีด้วยนะ เขาไม่มีตัวบินนะครับ มา เจอกันหน่อยวัยรุ่น อืม ค่อยๆปล่อยตัวมานะโอ้โห พี่น้องชินจังเล่นผมแล้ว อืม สักหน่อยสักหน่อย อืมสลับ เอ บี ไปนะครับ โอ้ยฝั่งเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยืนนิ่งๆหน่อยสิยืนนิ่งๆหน่อยสิมันจะชนะกันตรงจับแข็งนี่แหละครับผม อ่าพวกผมเยอะแล้วนะ ผัดกลับสิวัยรุ่นไปวิ่งไป วิ่งไป โอ้ทีมผมหนาเลยอะหนาแน่นอะโอ้ก๊อปก๊อปมาก๊อปมาก๊อปชินจังมาน่ะ โอ้ โอ้ก๊อปมาเยอะเลยครับ <laughs> สุดปั่นป่วนสุดปั่นป่วน ลุยกันต่อนะ อืม ผมไม่รู้ว่าชนะเพราะดาวินชีหรือเปล่านะ อืมจริงๆมันก็อยู่ที่เกียร์ด้วยนะเอาจริงๆ เกียร์เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ ทีมนี้ combo เยอะจังเลย combo หมดเลยนี่ว่าข้ามไปครับ ทีม combo เล่นด้วยแล้วปวดหัว อันนี้โซโทวะเซซึนะอะไรนะ ทีมนี้น่าจะตึงมากครับ มืดแสงแม็กหลายตัวข้ามไปดีกว่า อืมทีมนี้ บวกเลยแล้วกันนะ เป็นตัวบินนะครับ แม่มดทำยาเสน่ห์ เป็ดสอยหน่อยอ๋อเปลี่ยนเป็นตัวสอยด้วย แม่มดต้องเจอเอ้ย เขาผิดสูตร แม่มดทำยาเสน่ห์ ตัวบินเนี่ย ต้องเจอนี่หมากลุกครับผม มา สักหน่อยสักหน่อย พี พี เนี่ยหมากลุก หมากลุกจะมาสอยแม่มดทำยาเสน่ห์แน่นอน มา ตั้งหมากลุกไว้ทีมสองครับ เป็นยังไงบ้าง test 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 จะสอยล่วงหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่ล่วงเราก็ล่วงอ่ะ อ่าไปเรื่อยไปเรื่อยครับ อืมกดไปกดไปกดมือไปก่อนนะ อืมคูณสองละ เป็นไงบ้างโอ้ เฮ้ยตัวกันบิน ทำงานดีอยู่นะ โอ้ดูดูพื้นดินแล้วดิโอ้โห ดันไวมากครับผม นี่มันก๊อปเอลิสเขามาด้วยมั้ยเนี่ย ดาวินชีครับ ก๊อปปี้ติดก็โอเคอยู่นะ ดาวินชี โทวะเซซุนะอีกแล้วคู่นี้ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม ไม่มีตัวบินครับบวกเลยแล้วกันโทวะเซซุนะ อืมตอนเราเปิดกาชาไม่ออกเลยนะสำหรับโทวะเซซุนะนะอยากได้บ้างนะแต่คงไม่ได้แล้วล่ะ เกลือเหลือเกิน เดี๋ยวรอปีหน้าเลยแล้วกันครับตัวใหม่ๆที่มีเพิ่มได้ หนึ่งพัน ต้องดอง ดูบี้ดองตั๋วให้ได้เยอะกว่านี้อีก อืม มันเปิดกันปีหน้าก็ได้ ปีนี้ข้ามไปก่อน ชเวฟชเวฟ ชนะครับผม อู้ชนะไวเว้ย ไม่ได้เกรงกลัวโทวัสเซซินะเลยใช่ไหมเนี่ยวัยรุ่น สู้เขา ดาวินชีก๊อปมาให้หมด ดาวินชงดาวินชี แน่นอนจริง มา รอบสุดท้ายนะครับ ทีมนี้มีกบเหรอ กบบิน อืมสักหน่อยไหมไปกับทีมนี้หน่อยเขามีดาวินชีด้วยแหละ อยากลองดูนะ กบบินต้องเจอนี่ดิเปลี่ยนตัวกันบินแป๊บหนึ่งนะ กบบินก็ต้องเจอผี ว่องไวธาตุไม้ ผีจีนนี่ ผีจีน comeback มากันบินนะ นี่ครับเอาผีจีนมาถอยตัวนี้โดยเฉพาะ เลียวนาร์ดบิน ผีจีนสู้ๆมา ให้ดาวินชีก๊อปไปนะมีหน้าที่ก๊อปอย่างเดียว ที่เหลือก็ดันดันไว้ยื้อๆไว้เดี๋ยวดาวินชีจัดการเอง เออ ตัวบินเขาบินมาแล้ว โอ้ย ใส่เกียร์รถแร่มาค่อนข้างเยอะนะ ทีมเราเนี่ย ยืนนิ่งๆไว้เราวัยรุ่นยืนนิ่งๆไว้ จะชนะกันได้ก็ตรงไอ้นี่แหละครับผม ใช้ไอเทมแก้ทางกันนะฮะ นี่ไง โดนเขาให้แล้วพวกเอง <laughs> สู้เขา ไปป้อมจะเอ็นแล้วเรียบร้อยละโอเค เท่ากับว่าเราเล่นสี่รอบนะชนะสี่รอบเลยนะฮะ เออท้องฟ้าสดใสครับผม แน่นอนดาวินชีเล่นสนุกขึ้นนะ ผมเล่นไปทั้งหมดสี่รอบสินี่ไง มีพวกมาตีขั้นกลางนะ โอ้ นี่โอ้โห เกียร์ที่โคตรดีครับผมผมชนะมาได้ไงไม่รู้นะทีมแรกอ่ะ โอ้เกียร์ดีนะเกียร์ดี สุดยอด very good very good อ่ะดูทีมอื่นกันบ้างนะ ผมชนะขั้นมาได้ครับ ทีมที่สองที่เราชนะเป็นไงบ้าง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับแต่ทีมเมื่อกี้เกียร์สวยกว่า มาทีมถัดมานะครับ ที่เราชนะมา อืมพอได้พอได้อันนี้ แล้วก็ทีมสุดท้ายที่เราชนะมาเป็นไงบ้าง โอ้โห <laughs> รู้สึกทีมแรกนี่จะจะตึงสุดแล้วนะ สำหรับ ที่เราเจอคนแรกนี่นะฮะคนนี้ เนี่ยเกียร์เนี่ยตึงตึงกว่าอ่าตึงกว่าทุกทีมเลยนะ ชนะมาได้ถือว่าแจ๋วครับ แน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดาวินชี นี่ เฮลลี่นักปราชญ์ดาวินชีนะ ก็ถือว่าแน่นอนอยู่นะได้อยู่ครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งมันเป็นตัวละครที่ที่เก่านะ เลือดค่อนข้างน้อยน้อยมากๆครับผม ต้องคอยอัพศักยภาพช่วยเอานะ อัพศักยภาพ พลังชีวิตอะไรเงี้ยครับช่องนี้นะครับหลักๆเลยนะถ้าจะเล่นดาวินชีนะก็จะเป็นอัพช่องหนึ่งพลังชีวิตแล้วก็กระโดดไปอัตราการใช้ skill ช่องที่สี่นะครับแล้วก็อัตราความแม่นยำทักษะช่องที่ห้า อัพสามช่องนี่แหละพลังชีวิต เออเรียกเป็นหมายเลขแล้วกันหนึ่ง สี่ ห้า สำหรับดาวินชีนะใครที่อยากจะเล่นตัวก๊อปปี้นะดาวินชีอัพตามนี้เลยหนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็สำหรับอุปกรณ์เกียร์ฟรีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นนี่ครับ ไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะ ใส่สายไหวพริบครับ ดาวินชีหรือว่าชอบโหลดเร็วๆก็ไม้คทาแห่งเกียรติยศโล่กระเป๋าก็ได้ จะประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีดาวินชีก็ลองไปเล่นดูนะเป็นตัวก๊อปปี้โนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ สุดยอดสุดยอดลองเล่นดูครับสนุกดีนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย